ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น 6 เดือนผ่านไปของการปลูกกระเทียมนะคะ ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ทั้งหมดที่พี่ปลูกไปนะคะ ก็มีทั้งหมด 120 หัวค่ะ ทุกๆปีนะคะ พี่จะปลูกกระเทียมไว้กินเองนะคะ เพราะว่ากระเทียมที่สเปนนะคะที่พี่อยู่เนี่ย มันเป็นราคาที่สูงและก็แพงมากๆสุดๆเลยนะคะ ยิ่งปีหลังๆมานะคะ เศรษฐกิจแบบรุนแรงนะคะ เพิ่มกระฉูดราคาของนะคะ เราก็เลยแบบปลูกกระเทียมไว้กินเองเนี่ย ถือว่าเป็นการลดต้นทุนในครัวเรือนของเราค่ะทุกคนขา พี่ก็จะเอากระเทียมนะคะมามัดเป็นเปียนะคะ เหมือนเปียผูกผมที่เราแบบทำเปียผูกผมนี่แหละค่ะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็จะนำมามัดรวมกันนะคะ ให้มันเป็นรูปร่างนะคะ ที่เราแบบว่านำไปห้อยได้แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ
ก็จะได้ออกมาเป็น
น่ารักมาก
แบบนี้นะคะ ไม่สวยมากแต่ว่าก็เป็นการเก็บถนอมอาหารแบบดีนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ พี่ก็จะเอาไปห้อยไว้ในที่ร่มนะคะ ตรงที่แสงแดดเข้าไม่ถึงนะคะ นี่ค่ะ ผลผลิตของพี่นะคะ ปีนี้ <laughs>